จากสิบหยิบหนึ่งสู่ร้อยชักสาม สนธิสัญญาเบาว์ริง เป็นสนธิสัญญาที่ราชอาณาจักรสยามทำกับสหราชอาณาจักร เมื่อ สองสามเก้าแปด โดยเซอร์จอห์น บาวริง ราชทูตผู้มีอำนาจเต็มของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียเข้ามาเจรจา ให้เปิดทำการค้าเสรีกับอังกฤษโดยมีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบการค้า ระหว่างประเทศสร้างระบบการนำเข้าและส่งออกใหม่เพิ่มเติมจากสนธิสัญญาเบอร์นีที่ลงนามใน สองห้า สองสามหกเก้า สนธิสัญญาบาวริงยังอนุญาตให้ชาวอังกฤษเข้ามาทำการค้าเสรีได้ในพระนครและปรับระบบภาษีใหม่จาก หลิบหยิบหนึ่ง เป็นชักสามร้อยชักร้อยชัก เป็นร้อยชักสาม รวมถึงอนุญาตให้ตั้งสถานกงสุลอังกฤษและประกิสิทธิภาพนอกอาณาอาณาเขตตลอดจนอนุญาตให้ชาวอังกฤษสามารถถือครองที่ดินในสยามได้ ต่อมาสยามจึงทำหนังสือสัญญาลักษณะเดียวกันกับประเทศอื่นเพื่อให้เกิดการแข่งขันการค้าทำให้สินค้าต่างประเทศมีราคาต่ำลง และเป็นประโยชน์ให้ของในสยามมีราคาสูงขึ้น รัฐบาลสยามได้แต่งตั้งให้จอห์น บาวริงเป็นพระยาสยสยามานุกูลกิจสยามมิตรมหายศ คอยทำหนังสือสัญญาต่างๆ โดยมีประเทศที่ทำหนังสือสัญญากับไทยด้วย สิบสี่ ประเทศ สนธิสัญญาบาวริงใช้บังคับอยู่นาน เจ็ดสิบ ปี และยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่หก หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูหน้าเซอร์จอห์น บาวริง มองเห็นไหมเนี่ย โอ้ยเมื่อยและเหนื่อย ง่วงนอน อพอละ